ส่งงานนะครับผมวันนี้ DECA สองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับเลทสามศูนย์สี่แท้อย่างหนาทั้งลำนะครับ ชุดแปนถอดแยกได้ทั้งคันนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับอันนี้เดินเป็นสามครึ่งนะครับข้ออ่อนสปริงสามครึ่งนะครับ แล้วก็มาขยายเป็นสี่นิ้วนะครับ ใส่ชุดน้ำแปนนะครับผมนะครับ แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งขวานะครับ ลอดไปขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางขวากันนะฮะ เดิมนะครับ ฝั่งขวามาก็ เป็นชุดน้ำแปนถอดแยกได้เหมือนเดิมนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับหัวยึดเหล็กรัดเลสนะครับ สามถึงสี่แท้อย่างหนานะครับ แนบก็สี่นะครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็หลบ ให้นะครับ ชุดน้ำแปนถอดได้นะครับ เปลี่ยนปลายได้นะครับ ปลายก็เป็นสี่นิ้ว แปดสามหัวปากนะครับ หนาๆนะ ก็ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ปัดๆนะครับ